ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะทำให้ทานอสตายหนึ่งวิธีจาก สิบสี่ ล้านวิธี นี่คือ Doctor Strange งานลิขสิทธิ์แท้จากค่ายจีน แบรนด์ แซด ดี Toy จากช่อง thetonhero ครับผม เย้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิกของ thetonhero Channel ทุกคน Hello What's up guy Cool man Cool man Cool man วันนี้มา Cool man แบบเร็วๆเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ต้นเองก่อนจะเข้าสู่กระบวนการการรีวิวคลิปนะครับผมในของเล่นตัวนี้ที่เป็น Doctor Strange Stephen Strange นะครับผมเวอร์ชันของ แซด ดี Toy นะครับผมงานนี้พี่ต้นบอกเลยว่ามีสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีอีกแล้วนะครับผมมอบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้พี่ต้นได้ทำการรีวิวให้กับน้องๆและแฟนคลับได้รับชมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าสปอนเซอร์ท่านนี้เป็นใครพี่ต้นอธิบายอย่างนี้ก่อนมีหลายๆคนตั้งกระทู้ถามมากมายถามส่วนตัวถามใน YouTube หรือแม้กระทั่งถามในกระบวนการของคอมเมนต์ของ YouTube นะครับหรือคอมเมนต์ของ Facebook นะครับผมหรือบางคนมี message มาส่วนตัวด้วยถามว่าพี่ต้นครับเราจะบอกว่า แซด ดี Toy เป็นงานแท้ได้เต็มปากหรือเปล่านะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ทุกคนถามเสมอและก็ยอดฮิตมากพี่ต้นจะเรียนให้ทราบและท่านผู้ชมทราบอย่างนี้ครับว่าในกระบวนการของอุตสาหกรรมการผลิตทุกกระบวนการนะครับผมต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าทุกกระบวนการมันจะมีการที่เขาเรียกว่า sourcing sourcing คือการคัดเลือกนะครับ maker หรือ supplier นะครับมาผลิตภัณฑ์มาผลิตผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาประเด็นที่หนึ่งครับการ sourcing มันจะเลือกยังไงได้บ้างการ sourcing มันจะมีวัดจาก performance performance ระดับต้นๆหรือการที่เขาเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆเนี่ยเขาจะได้ชื่อว่าเป็น supplier นะครับผม supplier พวกนี้อาจจะเป็นพวกงาน Hasbro Marvel Select Disney Exclusive นะครับหรือว่าพวกงานของ Bandai เอช เอฟ Figuarts นะครับพวกนี้จะเป็นแบรนด์ต้นๆที่เขาเรียกว่า Supplier นะครับแต่ในลำดับถัดมาล่ะอย่างงานตัวนี้เป็นงานแท้นะครับท่านผู้ชมแต่เป็นฝั่งของพี่จีนผลิตนะครับใครที่เคยทราบแล้วก็จะเห็นได้เห็นว่าเป็น announcement agreement ระหว่าง Disney Marvel แล้วก็ แซด ดี Toy บริษัทนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นจดหมายโชว์เลยว่าเขาได้รับลิขสิทธิ์จาก Disney นะครับ Marvel Studio ให้ผลิตในฐานะเป็น tier รองลงมา Supplier คืออยู่บน tier คือรองลงมา tier เองเนี่ยอาจจะผลิตผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างจากซัพพลายเออร์ผลิตยกตัวอย่างเช่นซัพพลายเออร์อาจจะผลิตดาบอีกแบบหนึ่งแต่ tier อาจจะได้ดีไซน์อีกแบบหนึ่งที่ propose เข้าไปหา เขาเรียกโพสเข้าไปหาเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเจ้าของลิขสิทธิ์โอเคคุณทำได้นะแต่คุณอาจจะเสียลิขสิทธิ์เท่านี้นะและคุณจะได้ในส่วนที่เป็นค่าลิขสิทธิ์ไปในการผลิตกล่องแบบนี้รูปแบบตัวแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็น Doctor Strange ในรูปแบบที่แตกต่างจากของที่เป็นซัพพลายเออร์ค่อนข้างเยอะเราจะเห็นได้ว่าส่วนสูงจะแตกต่างกันนะท่านผู้ชมอีกกรณีหนึ่งที่ท่านผู้ชมหลายๆคนถามว่าพี่ต้นครับแล้วเราจะเรียกเขาว่า เป็นของจีนได้ไงท่านผู้ชมอย่างนี้ครับของจีนไม่ว่าจะเป็นของจริง Hasbro แบบนี้เลยนะครับหรือของก๊อปหรือของอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเลโก้หรือแบรนด์ไหนๆท่านผู้ชมเคยรู้ไหมครับบางผลิตภัณฑ์เขาผลิตที่ประเทศจีนแต่เขามีการส่งกลับมาเป็น คิว ซี lot เป็น Pattern lot กลับมาเพื่อที่จะตรีตาว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ คิว ซี by Sweden คิว ซี by America คิว ซี by Japan นะครับนี่คือผลผลิตที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพี่ต้นจะเรียนให้ทราบว่าถ้าของก๊อปคือจะก๊อปจริงๆเลยเช่นก๊อปแล้วมีไฟหน้าอกหรือเลโก้ที่ก๊อปไปเลยแบบเป็นเลโก้ก๊อปจ๋าๆไม่เกี่ยวอะไรกับผลิตภัณฑ์เลยนะครับผมเช่น ตัวนี้ออกมาแล้วก๊อปเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกก๊อปปี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับสุดท้ายเลยมีคนหลายคนถามอีกว่าแล้วหลอดพวกนี้มันมีทั้งหลอดจีนหลอดญี่ปุ่นมันแตกต่างกันยังไงท่านผู้ชมหลอดญี่ปุ่นเนี่ยคือหลอดที่อยู่ไกลกว่าราคาจะแพงกว่าไว้พี่ต้นจะมาแนะนำในคลิปหน้าแล้วกันว่าเพราะอะไรถึงแตกต่างกันแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมมันอยู่ที่ใจเราไม่ต้องไปแคร์คำพูดใครท่านผู้ชมเรารู้สึกชอบเรารู้สึกรักเรารู้สึกว่าจับเขาแล้วมีความสุขของจริงของปลอมของก๊อปมันอยู่ที่ใจของเราท่านผู้ชมซื้อเถอะครับสะสมเถอะครับเราเล่นแล้วมีความสุขมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ต้องไปแคร์คำพูดใครนะครับมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวท่านผู้ชมตัวกล่องนี้ อยากจะเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าพี่ต้นเองเนี่ยได้มาจากร้านนี้เลยนี่พี่ต้น Toy Corner อัครพลสุขสวัสดิ์นะครับผมอ่ะสารตวงศ์โอ้ยสุขสวัสดิ์นั่นชื่อเพื่อนพี่ต้นขอโทษทีครับพี่พี่ต้นนี่คืออัครพลนะครับสารตวงศ์หรือพี่ต้นจาก Toy Corner นะครับผมสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีที่มอบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้พี่ต้นเสมอๆเลยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ยังมีขายอยู่อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้ในท้าย end credit กับใต้ล่างเลยนะครับนะนี่คือสิ่งดีๆที่พี่ต้นอยากจะแนะนำเลยนะครับเรามาดูกันตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหลังก็จะมีบอกอย่างชัดเจนเป็น warning ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีตัวโลโก้ Avenger แล้วก็ Marvel สิ่งที่พี่ต้นอยากให้พี่เบ๋ช่วยซูมให้เห็นนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับจริงๆว่าเป็นลิขสิทธิ์พี่เบ๋เห็นโลโก้ที่เป็นดิสนีย์ตรงนี้ไหมครับอยากให้เห็นเป็นลายน้ำจะเห็นหัวรูปร่างดิสนีย์กับ Marvel อยู่ข้างในนะครับผมนี่คือสิ่งที่ tier จะได้รับหรือลิขสิทธิ์ที่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นเองมั่นใจได้เลยครับใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะลองติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับว่าข้างในเป็นแบบไหนตอนนี้เองเนี่ยพี่ต้นได้สินค้านี้มานะครับก็ได้มาจากพี่ต้น นะครับเอ่ออัครพลนะครับสารตวงศ์นะครับทั้งหมดเลยพี่ต้น Toy Corner ก็มอบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้พี่ต้นรีวิวให้กับน้องๆท่านผู้ชมได้รับชมกันนะใครสนใจจริงๆพี่ต้นแนะนำพี่ต้นใจดีมากๆแล้วก็ของเล่นเยอะมาก pre-order มากมายเลยนะครับลองไปดูได้ นะครับพี่ต้นไม่ได้อวยนะครับพี่ต้นซื้อมาแล้วนะครับและพี่ต้นเองก็เป็นลูกค้าแบบจริงๆเลยนะครับนี่แล้วเราจะเห็นนี่ครับอีกอันหนึ่งที่พี่ต้นอยากบอกแต่ละกล่องจะมีเป็น lot number นะครับผลิตภัณฑ์ที่เขาให้ไหมนะครับมันเป็นคือถ้าโดยพื้นฐานในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเขาจะเรียก คิว ซี inspection จะมีบาร์โค้ดเช็คว่าคุณออกล็อตอะไรมานะครับบางทีเราไปเจอล็อตแล้วมีปัญหาแล้วโดนร้านค้าตีกลับพวกนี้เขาจะตีทั้งล็อตเลยนะครับ โอเค ด้านในกล่องโอ้ my god ฟินมากฟินมากๆโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยสวยมากท่านผู้ชม คือพี่ต้นอ่ะชอบงาน แซด ดี Toy อย่างหนึ่งคือมันให้รายละเอียดสวยแต่ข้อเสียของงาน แซด ดี Toy คือเขาเรียกอะไรวะมันอาจจะหลวมนิดๆท่านผู้ชมนี่ กล่องที่ให้มาจะแยกเป็นแบบนี้ครับเป็นสองแพ็กเกจ นี่ครับเป็นผ้าคลุมอันนึงนะครับนี่แล้วก็เป็นตัวด็อกเตอร์สตีเฟนสเตรนอันนึงนะครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นพลังเวทด้านล่างให้ดูนิดนึงด้านหลังนี่ด้านล่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแกะตัว figure ออกมาให้ดูก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องตัดหรือเปล่านะเพราะว่า หลายครั้งหลายครามากๆที่ แซด ดี Toy เนี่ยชอบผลิตแบบนี้ออกมานะครับชอบใส่เป็นตัวล็อกแบบนี้ครับเป็น cable tie lock นะครับผมนี่แบบนี้ นะครับเห็นป่ะจะเป็นเส้นๆแบบนี้เดี๋ยวพี่ต้นดึงออกก่อนนะครับโอเค นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงตัว figure ออกมานะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตขยับสต็อกเอ่อ Doctor Professor Hulk ออกไปก่อนแล้วก็ตัวนี้ออกไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครอยากดูเดี๋ยวพี่ต้นจะรวมให้ดูตอนหลังอีกทีนึงนะครับนะตอนนี้พี่ต้นกลับมาสะสมงาน แซด ดี Toy แทนนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่ามันสวยทุกตัวเลยนะครับจริงๆพี่ต้นการันตีเลยแล้วถ้าเกิดใครเป็นสายเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสาย custom ดี ไอ วาย พี่ต้นอยากจะเรียนให้ทราบว่าเหมาะมากกับการ custom นะครับ อันนี้เขาแถมนี้มาให้นะครับเป็นฐานนะครับผมเขาเรียกว่าเป็น Stand Action นะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามันหลวมก็ลองไขสกรูปรับนิดนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะไขให้ดูนะครับนี่พี่ต้นชอบนี้มากท่านผู้ชม นี่อันนี้คือ Amazing Thailand มากคือพลังเวทโคตรสวยเดี๋ยวพี่ต้นจะให้ดูว่าโคตรสวยจริงนะครับแล้วก็พี่ต้นแกะนี้ให้ดูนิดนึงคือพี่ต้นบอกแล้วว่าถ้ารีวิวคือรีวิวเลยไม่มีการอวยชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบท่านผู้ชมนะครับพี่ต้นไม่ได้แบบว่ามาอวยว่าเฮ้ยอันนี้แม่งต้องดีอันนี้มันต้องเจ๋งนะครับอย่างบางตัวแม่งสวยจริงที่พี่ต้นบอกสวยแล้วพี่ต้นชอบแต่สุดท้ายหลวมพี่ต้นก็บอกว่าไม่ดีนะครับ โอเคผ้าคลุมผ้าคลุมคือเจ๋งโคตร สวยมากแล้วก็ทำเหมือนมากนะครับมาเดี๋ยวเราเอาตัวถาดถาดพี่ต้นอยู่ไหนนี่ เอามาให้ดูกันตรงนี้ก่อนเลยอ้าวให้ดูแล้วของแถม Amazing Thailand มากท่านผู้ชมต้องเรียกว่า Amazing แซด ดี Toy ดีกว่านี่ มันให้มาจะเยอะอะไรขนาดนี้นี่ คือ ZDToys ราคาไม่ใช่แบบแพงจ๋านะ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก คือเอาง่ายๆถ้าเกิดคน pre ก็สามร้อยกว่าบาท ถ้าเกิดใครไม่ได้ pre ก็ประมาณห้าร้อยนิดๆนะครับหมุนให้ดู ตึ๊ดดูดูดู ดู ดู ถึงถึงงอถึงถึง ตึ๊ดดูดูดู ดูถึงถึง ถึงถึงงอด็อกเตอร์สตีเฟนสเตรนจ์นำแสดงโดยเบเนดิกต์แคมเบอร์แบชนะครับท่านเเขาเป็นคนที่เกิดที่สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ คือหล่อมาก ใครที่ติดตามเชอร์ล็อกโฮมนี่คืออ้ายใครทำไมเขาหล่ออย่างนี้ แบบแต๋วแตกกับพี่ต้นได้เลยท่านผู้ชมนะครับ โอเค สิ่งที่เขาให้มาคือผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมค่อนข้างจะดี แล้วก็แข็งแรงมาก แต่ติดนิดเดียวท่านผู้ชม ให้ดูตรงนี้เห็นแสงไหมครับ เนี่ยเห็นแสงนี้ไหม ตรงนี้มันคือสิ่งที่เรียกว่าเนื้อเรซินมันเข้าไปไม่เต็มเห็นไหมตรงส่วนอื่นเต็มหมดแต่ตรงนี้ไม่เต็มเห็นไหมตรงนี้ทั้งสองด้านเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้พี่ต้นเนาะเนี่ยคือข้อเสียนะครับถ้าบอกข้อเสียพี่ต้นก็บอกว่าข้อเสียเลย ตัวนี้เป็นโพลีโพรพิลีนนะครับแข็งพอสมควรนะครับผมต่อมาท่านผู้ชม ตัวที่เขาให้มาอีกคือนี่ครับเป็นพลังเวทสวยมากเขาให้มือมานะครับเป็นแบบนี้มือตุ้มๆนะครับแล้วก็ติดเข้าไปที่พลังเวทแบบนี้เดี๋ยวพี่ต้นติดให้ดูแล้วก็นี่เลยเนี่ย คือเจ๋งมากอะ คือถ้าใครไป modify แม่งโคตร cool เนี่ย นะครับคือเจ๋งมากๆเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับอีกข้างหนึ่งคือพี่ต้นแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช้ได้อะนะครับคือเนี่ย ต้องบอกกันว่าคล้ายๆงานของพี่ไม้อะครับงานทอร์แท็กซี่อะไรต่างๆนะครับคือมันจะประมาณว่าเขาจะได้ดีไซน์มาก่อนแล้วก็เขาจะมีลักษณะที่ว่าเหมือนกับเอ่อพอส่ง proof แล้วเนี่ยถ้าผ่านก็คือผ่านแล้วก็ผลิตได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของแถมสองชิ้นต่อมานะครับส่วนอีกอันนึงเป็นมือกำก็สวยอยู่นะครับเป็นแบบนี้มือกำแบบนี้นะครับโอเค หลังจากนั้นเขาก็แถมนี่มาให้เป็น Stage Action มันค่อนข้างหลวมนิดๆเดี๋ยวพี่ต้นจะเอาไขควงมาไขให้น้องๆท่านผู้ชมดูนะครับตอนท้ายๆคลิปนิดนึงเดี๋ยวเตรียมก่อน นี่ ก็พี่ต้นก็จะมีไขควงส่วนตัวเลยนี่ไขให้ดูเลยก็ได้นะครับจะได้ดูกันเลยเนี่ยครับใช้ไขควงเล็กๆอย่างนี้เนาะไขให้แน่นๆนะครับไขให้แน่นๆเลยนะครับมันจะได้เกาะแบบ Stage Action เราแบบเวลาทีเนี่ยอย่างเงี้ยมันหลวมใช่ไหมท่านผู้ชมพอเวลาเราเอา Doctor Strange ขึ้นไปยืนเนี่ย มีโอกาสแน่นอนท่านผู้ชม ร่วงนะครับพี่ต้นบอกเลยแน่นแล้วนะครับโอเคคราวนี้ต่อมาที่จะให้ดูอีกอันหนึ่งท่านผู้ชมเป็นโลโก้ Avenger Endgame ชัดเจนมากพี่ต้นได้มาตอนนี้คือ Endgame เกือบทั้งหมดนะตอนนี้ขาดแค่ Captain America นะครับแล้วก็ ขาดเอ่อตอแล้วก็เอ่อแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรนะกัปตันมาเวลนะครับมาเรามาดูต่อมาคือตัว figure สวยใช้ได้นะครับใครคิดว่าสวยมั่งยกมือขึ้น สวยครับพี่ต้นคนหนึ่งเลยยกมือขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยหัวนะครับหมุนได้นะครับสักประมาณสามร้อยหกสิบนะครับผมนี่นะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับขยับขึ้นลงได้ไหมเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูข้างๆ ไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะต้องมีข้อแตกต่างแหละนะครับแขนนะครับยกขึ้นมาได้หนึ่งร้อยแปดสิบแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย มือนะครับไม่มีท่อน bicep ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมพี่เบ๋น่าจะเห็นเนาะนี่ครับแล้วก็ตรงนี้ข้อศอกเป็น double joint นะครับเป็น double joint แบบขาดออกจากกันเลยนะครับดีนะครับแต่มีโอกาสหลวมนิดๆนะครับเวลาเขย่านะครับมือนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบไม่มีจุดขยับที่มือนะครับแล้วก็แขนหมุนได้สามร้อยหกสิบตรงช่วงหัวไหล่นะครับผมแน่นหนาพอสมควรข้างขวาจะแน่นกว่านะครับสวยเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูอย่างนี้น่าเสียดายเล็กน้อยเพราะว่ามือเขากลายเป็นว่าเป็นเหมือนแบบกระดูกคดอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมอย่างเงี้ย นะครับตัวเอว หมุนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหมุนไม่ได้เป็นตัวตรงๆทื่อๆนะครับถ้าเราจะยกขาโอ้ตัวนี้แน่นมาก โหแข็งมากนะท่านผู้ชมข้อเสียมาแล้วครับข้อเสียมาแล้วก็คือมีข้อเสียคือบอกข้อเสียแข็งมาก เนี่ยครับน่าจะเป็นโพลีโพรพิลีนแล้วก็ฉีดในลักษณะที่ว่าใช้คืออย่างนี้เวลาเขาฉีดเรซินนะครับเวลาเขาจะวัดว่าเนื้อเรซินมันเต็มไม่เต็มเขาวัดจากน้ำหนักท่านผู้ชมเขาจะมี gross weight แล้วก็รวมเอ่อ gross weight ก็คือน้ำหนักที่มันแยกออกจากกันกับพวกที่เป็นเกรดนะครับเกรดก็คือพวกรูเข้าเรซินอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะมีร่องรูเข้าทางเกรดร่องรูเข้าเรซินร่องรูเข้าเรซินพอเวลามันรวมกันแล้วน้ำหนักเป็น net weight เนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็นน้ำหนักจริงๆอย่างเงี้ยแสดงว่าน้ำหนักน่าจะเยอะแล้วก็มีการ cooling ดีแล้วก็เป็น cool down ที่ดีน่าจะมีผสมสารเคมีด้วยนะครับน่าจะเป็นโพลีโพรพิลีนอีกชนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ขานี่ยกยากมากนะผู้ชมเพราะว่าติดเนี่ยยกยากมากจริง กางได้ประมาณนี้นี่ นะครับขาบานๆนิดๆนะครับแล้วก็ ท่อนขาไม่มีจุดขยับ โหน่ากลัวท่านผู้ชม น่ากลัวครับตัวนี้ตัวนี้สวยแต่ขยับยากข้อขาหลวมนะครับแต่ก็คือสวยเลยนะครับยืนแบบยืนจัดท่าได้พี่ต้นจัดให้ดูนี่ นี่ครับพี่ต้นขอจัดให้ดูนิดนึงแน่ ว้านี่ครับ ทึดทือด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 ือถึงถึง มันหนักท่านผู้ชมมันหนักพอมันยืนปุ๊บมันล้มเห็นไหม เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามจาก แซด ดี Toy ปัญหามีอย่างเดียวคือหลวม ต้องบอกเลยนะครับคืออย่างนี้ท่านผู้ชมมีอีกหนึ่งคำถามเหมือนกันต้องไงต้องมีคำถามหน่อยพี่ต้นครับทำไมงานจีนถึงจะเป็นงานแท้ก็จริงทำไมถึงหลวมอย่างนี้ท่านผู้ชม เกรดของพลาสติกลักษณะนะอาจจะแตกต่างกันที่สารเคมีแต่ชื่อของพลาสติกเหมือนกันนะครับ polypropylene polyvinyl chloride เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลตรงนี้ต่างกันแค่เนื้อของเรซินแต่ที่ต่างท่านผู้ชมคือโมลในอุตสาหกรรมทุกคนไม่ต้องตกใจว่ามันหลวมเพราะอะไรโมลท่านผู้ชมยิ่งโมลนะครับมีปัญหาหรือเก่ามากหรือผลิตในหลอดที่ไม่ได้ต้องการผลิตแบบซ้ำๆหลายๆหลอดผลิตทีเดียวล้านชิ้น จบโมนจะไม่ได้ใช้คุณภาพที่ดีมาก เกรดของเหล็กเนี่ยเป็นตัวสำคัญ ยิ่งถ้าเกิดฉีดมาแล้วฉีดเยอะๆจำนวนชิ้นเยอะๆ สมมติว่าฉีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จบที่แสนหนึ่งแล้วเขาไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ preventive maintenance หรือไม่ได้ overhaul หรือไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ซ่อมเลย มันจะทำให้โมนเนี่ยมีลักษณะที่มีลักษณะที่เหมือน crack คือแตก ตัวเบ้าต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้หลวมได้ท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบอย่างเช่น ตอนนี้ใช่ไหมค่า tolerance ของก้านเนี้ยก้านก้านก้านเข็มเนี่ยโหคือค่า tolerance ดีมาก แต่พอเวลาฉีดไปเรื่อยๆ มันจะแคบลงแคบลงแคบลง บางทีทำให้เบ้าตรงนี้เป็น ball joint มันอาจจะเล็กลงนะครับ ตรงนี้ก็มีวิธีแก้ในสไตล์ของงาน ZDToys เช่น ลงน้ำยาแก้หลวมไวกิกกี้ของพี่กิกกี้อะไรอย่างเงี้ย ลงตัวที่เป็นดินน้ำมันก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกคือเขาเองก็เป็นผลิตภัณฑ์ใน tier หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ซัพพลายเออร์จ๋าๆ คือบางทีมันก็จะเป็นตรง leak ครับ หรือว่าแบบ inspection มาแล้วแบบ เอ้ย มันไม่ได้เป็นจุดที่สำคัญ เขาก็จะปล่อยให้มันผ่านออกมา คือสามารถขายได้อะไรประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวพี่ต้นจะเปลี่ยนมือให้ดูท่านผู้ชมนะครับ นี่วิธีการถอดคือดึงมือออกมาเลยนะครับ มันจะเป็น ball joint แบบคล้ายๆงานของแบบ เอส เอฟ Figuarts นะครับ นะครับ แล้วก็จะเป็น ball joint ที่อยู่ด้านในนะครับ ต้องระวังนิดนึง ก่อนเปลี่ยนพี่ต้นถอดนี้ออกก่อนนะครับ แล้วค่อยไปใส่ทีหลังนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป หูรูเล็กมาก โอ้โห รูเล็กมาก โอ้โห ไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วท่านผู้ชม อือหือ เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตใส่ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีนึง อ่ะได้แล้ว โอ้โห เกือบจะไม่ได้ท่านผู้ชม เอาในเมื่อใส่ให้ดูว่ามันยากก็คือยาก คือมันแน่นก็แน่นบางส่วนนะท่านผู้ชม มันไม่แน่นก็คือไม่แน่นเลยบางส่วนนะครับ โหยากจริงๆ ต้องระวังเดือยหักนะท่านผู้ชม ได้แล้ว โอเค ก็ระวังเดือยหักกันนะท่านผู้ชมครับ หักก็คือหักนะครับ บอกเลยเน่ นี่ครับ ใส่ให้ดูกันเห็นเห็นว่ามันสวยโคตร คือถ้าใครยังสายโมนะ ไปโมใส่มือแบบ อันนี้ได้นะพี่ต้นว่าคูลแมนมากจริงๆ เน่ เอาเซ่ เน่ ด็อกเตอร์สตีเฟนสเตรน มาแล้ว แล้วก็อันต่อมาพี่ต้นก็จะใส่นี่ให้ครับ ผ้าคลุม ว้า เน่ ว้า ท่านผู้ชม perfect แต่หนักโคตร คือมันหนักมากอะท่านผู้ชม มันหนักจน จนให้ความรู้สึกว่าเอาแล้ว เอาแล้ว พี่แซดดี toy เอาแล้วนะครับ พี่ต้นว่ามันต้องมีด้านหนึ่งไว้อย่างนี้ เออ มันต้องเป็นอย่างนี้ เฮ้ย แต่สวย ยอมรับว่าสวย ใครคิดว่าสวยพี่ ใครคิดว่าสวยบ้าง นี่ อ่า หมุนให้ดูในถาด พี่เบสจะได้เห็นไปด้วยในตัวนะครับ ทุกคนจะได้เห็นด้านหลังด้วย นี่ครับ ทืดทืดดื ถึงถึง ถึงถึง cool มากนะครับบอกเลย cool มากแต่ประเด็นคือใส่มือยากจริงพี่ต้นกลัวแม่งหักมากนะครับคราวนี้ต่อมา ขออนุญาต ใส่ฐานให้ดูก่อนเลยอึ๊บ นะครับก่อนที่เราจะไป ramp up ความคุ้มค่ากันนิดนึงนี่วิธีการใส่ฐานก็เอาอย่างนี้หน่อยละกันกดมาลงมานิดนึง นะครับแล้วก็ใส่มันอย่างนี้พี่ต้นชอบแบบนี้มากกว่า พี่ต้นมีความรู้สึกว่าใส่อย่างนี้มันดูมันดู feel แบบได้แบบ ได้ feel มากกว่าแน่ ยกขาขึ้นนิดนึง งออย่างนี้ เอาเด้อ๋อได้แล้วครับ Doctor Strange ทูทูดูดู ดู ถึงถึงงอ cool มาก cool มากนี่ครับงอ งอนี่เอาเซ เอาเซมาทานอก็ทานอเถอะ ทานอก็ทานอเถอะเอาเด้มา ถึงถือดูดู ถือดู ถึงถึงโหเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการของการ ramp up กันดีกว่าท่านผู้ชมพี่ต้นอยากจะเรียนให้ทราบอย่างนี้เลยว่าของชิ้นนี้เนี่ยคือมันเป็นความ Amazing ที่แบบ คือมันสวยอะ่ะ มันสวยก็คือบอกว่าสวยนะท่านผู้ชมพี่ต้นบอกเลยว่ามันสวยก็คือสวยอะ่ะ มันแบบมันได้มันได้ feeling ของความเป็นเอ่อ figure สวยๆเลยอะ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ต้นลองให้ดูนะนั่งยืนเทียบกับ Mark แปดสิบห้าท่านผู้ชม เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะเนี่ยพอยืนเทียบกับ Mark แปดสิบห้าใช่ป่ะ เนี่ย เนี่ยครับ oh my god เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อที่หนึ่งเลย texture detail นะครับผมพี่ต้นต้องเรียนให้ทราบงี้ว่าอาจจะไม่ได้มี texture อะไรมากนะและโมนเองอาจจะแตกต่างจากโมนงานที่เป็นงาน supplier เองนะครับตัวนี้พี่ต้นให้คะแนนแบบจริงๆเลยนะที่แปดคะแนนนะครับผม appearance นะครับดูจืดๆนิดๆแต่หน้าเนี่ยถ้าใคร repaint เก่งๆนะพี่ต้นบอกเลยว่า cool มากตัวนี้พี่ต้นก็ให้แปดคะแนนนะครับส่วนสุดท้ายนะครับจุดขยับนะครับกับ articulation ที่ให้มานะพี่ต้นถูกใจอย่างเดียว คืออะไหล่ที่มือและเป็นมือจุกแถมเป็นแบบพลังเวทให้เนี่ยตัวนี้คือทำให้คะแนนมันดีขึ้นพี่ต้นให้เก้าคะแนนเลยนะครับผมแต่จุดขยับอื่นๆหลัก ergonomic หรือว่าหลักที่เป็นกายศาสตร์การเคลื่อนไหวตามหลักวิศวกรรมข้อมือแขนต่างๆยังด้อยอยู่นะครับผมถ้าเทียบกับในบรรดาทุกๆตัวที่ได้มานะครับผมเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานครับท่านผู้ชมอยู่ที่ แปดถึงเก้า คะแนน แปดถึงเก้า คะแนนครับผม ใครที่สนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะครับ อีกสักหนึ่งรอบนะครับผม กับร้านดีๆแบบนี้เลยร้านของมันต้องพรี by Toy Corner พี่ต้นอัครพงษ์สารตะวงศ์นะครับ พี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ที่ท้าย end credit นะครับผม และที่สำคัญเลยจะมีคลิปดีๆของ แซด ดี Toy ที่พี่ต้นจะส่งมาให้น้องๆดูใต้ลิงก์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครรักพี่ต้นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกด see first ในเพจ Facebook ของพี่ต้นด้วย และเข้าไปเลือกกันหน่อยว่าเราอยากจะมีเสื้อลาย thetonhero แบบไหน ระหว่างลายที่เป็นโลโก้พี่ต้นหรือลายที่เขียนว่า thetonhero Hashtag Cool Man นะครับผมสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ Channel ต้องขออนุญาตร่ำลาไปก่อนและขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ที่มอบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้พี่ต้นรีวิวกับพี่ต้นสารตะวงศ์นะครับผมหรือพี่ต้นอัครพลทอยคอนเนอร์นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ I love you bye bye สวัสดีครับ